CEO ของบุลการีค่ะ คุณ JC บาบินค่ะ ไม่ทำให้บลิงนั้นผิดหวังจริงๆเลยนะคะ หลังจากที่ดับเครื่องชนกับ YG ไปแล้วค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยคือสุดยอดมากๆนะคะ เพราะว่าล่าสุดค่ะเจ้าตัวค่ะมาโพสต์นะคะ บอกว่าเราภูมิใจมากๆนะ ที่จะได้ร่วมงานกันกับลิซ่าค่ะ และก็แทบจะทนนะคะ อดใจรอไว้ไม่ไหวแล้วนะคะ ที่จะได้พบกับลิซ่าในเร็วๆนี้ค่ะ ที่โรมนะคะ อิตาลีค่ะ เพื่อที่จะทบทวนนะคะเรื่องของโปรเจกต์เครื่องประดับบุลการีของเรานะคะ ในปี 2022 ถึง 2023 ค่ะ และก็บอกอีกด้วยนะคะว่าลิซ่าค่ะ เธอค่ะจะได้รับการต้อนรับนะคะ ดุจราชินีนะคะ โดยทางบุลการีนี่แหละค่ะ ที่โรมกันเลยทีเดียวนะคะ แน่นอนค่ะว่าหลังจากที่ประกาศนะคะผ่านทาง IG ส่วนตัวออกมานะคะบลิงทั่วโลกค่ะ ต่างก็ยินดีนะคะ แล้วก็เรียกว่าอวยยศนะให้กับบุลการีกันไปเลยนะคะ ถึงความเอาจริงเอาจังนะคะมุ่งมั่นค่ะ แล้วก็รักน้องลิซ่ามากๆนะคะ ถึงกับดับเครื่องชนกับ YG เนี่ยก็ทำมาแล้วนะคะ งั้นเรามาดูแล้วกันค่ะว่าบลิงเนี่ยเขาคิดยังไงกันบ้างนะคะ กับจุดนี้นะคะ โดยบลิงท่านนี้ค่ะก็บอกว่าลุง CEO ท่านนี้นะคะน่ารักจริงๆค่ะ ดูแล้วเนี่ยแกก็ไม่ยอม YG อะนะ ยังไงค่ะก็มีโปรเจกต์ข้างหน้านะคะ ให้ได้ร่วมงานกันค่ะ แล้วแกก็พิสูจน์แล้วนะคะ ให้เห็นมาตลอดค่ะว่าแกเนี่ยเป็นคนจริงนะคำไหนคำนั้นนะคะ บอกว่าเจอกันในเร็วๆนี้นะคะ ที่กรุงโรมค่ะ รักลุงมากๆเลยนะคะ แล้วก็วงเล็บนะคะขอย้ำนะคะว่าอันนี้ไม่ใช่ลุงแถวบ้านนะคะ ส่วนอีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะก็บอกว่าขีดเส้นใต้ไปเลยนะว่า you will have a queen welcome นะคะ ก็คือแบบว่าจะได้รับการต้อนรับเนี่ยดุจราชินีนะคะ จากทางบุลการีค่ะ ที่ตั้งตารอนะคะ อยู่ที่มิลานกันเลยทีเดียวค่ะแหมหวานมากจริงๆเลยนะคะ รอลูกสาวอะไรแบบนี้ค่ะ ประมาณว่ารอลูกสาวกลับวังอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะคะ รักใน energy ของลุงมากๆเลยนะคะ แล้วก็อีกคนค่ะบอกว่ากรี๊ดเลยนะคะ ในที่สุดค่ะน้องลิซ่าก็จะได้ไปร่วมงานกับทางบุลการีแล้วนะคะน้ำตาจะไหลค่ะ CEO เนี่ยก็อวยยศ brand ambassador ของเขามากๆเลยนะคะ เรียกว่ารักมากค่ะ แล้วก็ทุกคนก็สังเกตนะในแคปชั่นนี้ด้วยนะคะว่า can't wait to see you soon ใน โรมนะคะ ก็คือแบบ รอไม่ไหวแล้วอะที่จะได้เจอกันที่โรมอะไรแบบนี้ค่ะปรบมือให้เลยนะคะ ขับเคลื่อนช่วยการด่าจริงๆนะคะสำหรับ YG นะคะ อะไรแบบนี้ด้วยนะคะ มีการแซว YG ด้วยนะคะ แล้วก็อีกคนค่ะก็บอกว่าท่านผู้มีอุปการะคุณทุกท่านนะคะ เตรียมตัวได้เลยนะคะ วันที่น้องลิซ่าไปที่นั่นเนี่ยเตรียมตัวนะคะ จะเทรนแท็กถวายให้เลยนะคะสำหรับบุลการีในครั้งนี้ค่ะ ก็เอาเป็นว่านะได้ใจบลิงไปเต็มๆเลยนะคะ งานนี้นะคะสำหรับ CEO ท่านนี้ค่ะ แล้วคุณล่ะคะคิดว่ายังไงนะ ก็ลงมาพูดคุยกันได้นะคะแอดก็เอาอัปเดตนะคะ ข่าวดีมาฝากนะ ให้ได้ทราบโดยทั่วกันค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า